วิธีเริ่มต้นในออนไลน์นะครับ เริ่มจากการหาน่านน้ำในตัวเองก่อน เพราะบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มจากน่านน้ำไหนดี เราจะพูดอะไรดีจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะแนะนำสี่น่านน้ำนะครับที่สำคัญแล้วก็ตลาดใหญ่มากๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณลงไปเล่นนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเติบโตได้เช่นเดียวกันครับ ตลาดแรกก็คือด้านของความมั่งคั่งนะครับที่ติ๊กถูกไว้ตรงนี้นะครับ ตลาดแห่งความมั่งคั่งนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องการเงิน อะไรเกี่ยวกับความร่ำรวย การเงิน เช่น การออมเงิน การสร้างรายได้เพิ่ม กฎแรงดึงดูดกับการเงิน อันนี้ก็ได้นะครับ หรือการขายที่เกี่ยวกับการเงิน การตลาดอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการเงิน การตลาดออนไลน์แล้วทำเงินได้ อะไรก็ตามที่เป็นเงินเป็นทองครับ เอาไว้ตรงนี้ เป็นตลาดที่เติบโตมาก ยกตัวอย่าง สมมติว่าคุณทำธุรกิจอาหาร แต่คุณสามารถใส่คอนเทนต์เพิ่มได้ครับ เช่น ทำธุรกิจอาหารเพื่อสร้างรายได้เพิ่ม ทำแบบนี้ เห็นไหมครับ พอคุณเพิ่มคำว่าสร้างรายได้เพิ่ม ก็สามารถอยู่ในเรื่องของความมั่งคั่งได้ครับ อะไรเป็นเงินเอาไว้จุดนี้เลยครับ การออมเงินก็ได้นะ หรือการปลดหนี้ก็เกี่ยวกับความมั่งคั่งนะครับ ต่อมาครับเป็นตลาดความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่พอควรครับ ความสัมพันธ์มีหลายแบบนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแบบสามีและภรรยาเท่านั้น อาจจะเป็นความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ความสัมพันธ์กับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ หรือความสัมพันธ์กับตัวเอง เช่นเขาเนี่ยผัดวันประกันพรุ่งบ่อยๆนะครับ เขามีนิสัยที่โทษตัวเอง ไม่เห็นคุณค่าตัวเอง อันนี้ก็เป็นตลาดที่ทำเงินได้เยอะเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เราไปเรียน เอ็น แอล พี อ่ะส่วนใหญ่มันจะยิงไปเรื่องนี้เหมือนกัน หรือแม้แต่กฎแรงดึงดูดส่วนใหญ่ก็จะมีคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเกิดว่าคุณเล่นตลาดเนี้ยก็ถือว่าสามารถทำเงินได้เยอะนะครับ แล้วก็เจาะเฉพาะกลุ่มลงไป เช่น กลุ่มคนอกหักนะ กลุ่มคนที่มีปัญหาทางครอบครัว กลุ่มคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์กับตัวเอง เช่นไม่รักตัวเอง โทษตัวเอง อันนี้ก็เป็นตลาดที่คนยินดีจ่ายเงินครับ ต่อมาเป็นตลาดสุขภาพครับ ซึ่งเป็นเทรนด์มากๆเลย จริงๆตลาดสุขภาพเนี่ยมันมีมานานละ แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตลาดสุขภาพเนี่ยจะปังมากๆ เนื่องจากว่าเป็นปีที่คนเนี่ยเจอโควิดมาสองปีแล้วใช่ปะ คนก็รักสุขภาพมากขึ้น ซื้ออาหารเสริมมากขึ้น คนก็แบบโหทั้ง พี เอ็ม สองจุดห้า เนาะ ทั้งโควิด ต่างๆนานา ทั้งเชื้อโรคต่างๆเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยสนใจที่จะดูแลตัวเองมากขึ้น เพราะฉะนั้นสุขภาพเนี่ยมีทั้งการออกกำลังกาย การกินอาหารนะ การดูแลตัวเอง การนอนหลับพักผ่อน ถ้าคุณสามารถทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าพวกเขาปลอดภัยมากขึ้น มีสุขภาพดีมากขึ้น อันนี้ก็เป็นตลาดที่น่าเล่นครับ ตลาดที่สาม ต่อมาตลาดเนี่ยที่สี่นะครับที่แนะนำในวันนี้ก็คือคุณเริ่มต้นจากตลาดนี้ได้นะ คือแรงบันดาลใจ กำลังใจครับ คุณเนี่ยทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกดี ผ่อนคลาย คลายกังวลนะครับ แล้วรู้สึกมีพลัง อันนี้ก็เป็นตลาดที่กว้างนะ ถ้าเกิดว่าคุณทำเหล่านี้ได้นะ ก็สามารถที่จะเติบโตได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับสีหน้าน้ำนี้นะครับ ก็ไม่ยากเกินไปใช่ปะเดี๋ยววันหลังมาบอกหน้าน้ำใหม่เพิ่มนะ เผื่อใครแบบ เฮ้ย สีอันนี้ไม่ใช่ฉัน หรือบางคนเนี่ย ถ้าคิดว่าเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งในสีอันนี้ ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ว่าคุณเป็นอันไหนนะครับ เช่น มั่งคั่ง อ่ะ ความสัมพันธ์นะครับ หรือสุขภาพ หรือ mindset แล้วเดี๋ยววันหลังโอป้ามาแบ่งปันอีกครับว่ามีหน้าน้ำอะไรอีก คุณเลือกได้ แล้วพอคุณเลือกปุ๊บ คุณเจาะแล้วโฟกัสแค่ด้านนั้น ลูกค้าเนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่จะซื้อของคุณ แต่เป็นลูกค้าที่เฉพาะคนเท่านั้นที่ยินดีจ่ายคุณ และก็ชอบคุณครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปทำการตลาดกับทุกคน แต่ทำการตลาดกับเฉพาะคนก็พอ เลือกน่านน้ำแล้วทำในด้านนั้นครับโฟกัสเพียงจุดเดียว แล้วทำให้ตลาดนั้นมันโตไปเลย นี่คือวิธีการทำธุรกิจที่ถูกต้องนะครับพิมพ์แชร์มาหน่อยแล้วกันนะว่าใครเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่สีแบบนี้ก็รอดูคลิปหน้านะครับ ก็จะมีเป็นน่านน้ำให้คุณเลือกอีกนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่ทุกคนนะครับ โอปป้าอิสานสวัสดีครับ